สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ทุกคน เห็นล่าสุดนะครับมี เอฟ ซี บอกว่าเขมรเนี่ยกำลัง เขาเรียกว่ากำลังอะไรนะ กำลังตื่นเต้นกับ สนามบินของตัวเองหรือเปล่านะครับทุกคนนะซึ่งผมก็ไม่ได้ติดตามกระแสเกี่ยวกับเขมรเกี่ยวกับสนามบินของ กัมพูชาเลยนะครับทุกคน แต่ว่าเห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์เขาบอกว่า นี่ลอง แอดลองไปดูสิตอนนี้เขมรเขาเป็นเป็นที่ฮือฮามากนะ สนามบินที่ประเทศกัมพูชา คือทุกคนหลังจากที่ผมไปดูนะครับโอ้โห มันสนามบินหรือว่ามันเป็นแหล่งเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นสนามบินหรือว่าวัดนะครับทุกคน ฮะ ผมงงเหมือนกันนะประชาชนทุกคน ขับรถขับลา บางคนเนี่ย ไอ้ รถอีแตนทุกคนรถอีแตนอะไปรับพวกมาโอ้โห ขับเข้าสนามบิน ทุกคน เขาตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเขาคิดว่าสนามบินนี้เป็นของเขาเหรอ มันเป็นของจีน <laughs> สนามบินนี้มันเป็นของจีนไม่ใช่เหรอ นะเห็นจีนเขาออกข่าวแล้วนี่ นะครับ เฮ้ยหัวจะปวด แค่สนามบินนะครับทุกคน ไปดูกันครับมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู นะครับก่อนที่เราจะไปดูสนามบิน ของกัมพูชาทุกคน เรามาดูสนามบินของไทยเราก่อนนะครับสุวรรณภูมิ นะว่าของจริงมันเป็นยังไง ไปชมกันดีกว่านะครับ
ศยานสุวรรณภูมิของไทย คว้าอันดับหนึ่งสนามบินที่มีสายการบินมาใช้บริการมากที่สุดในโลกครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสิบสาม สายการบิน
ค่ะ
วันนี้ประกาศอย่างภูมิใจเลยครับ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ บอกว่าคว้าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นการสำรวจของ Brilliant Maps นะครับ ไทยเราท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขึ้นอันดับหนึ่งด้วยการใช้บริการของสายการบินมากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม สายการบิน ทำให้ปารีสครับ ปารีสชาวเดโกตกไปอยู่อันดับสอง เขามีคนมาใช้บริการหรือว่ามีสายการบินมาใช้เนี่ยหนึ่งร้อยห้า สายการบิน อันดับสาม ท่าอากาศยานนานาชาติดูไบ เก้าสิบเจ็ด สายการบิน อันดับสี่ ท่าอากาศยานนานาชาติอิสตันบูล เก้าสิบสาม สายการบิน แล้วก็ไล่เรียงกันลงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอ คุณสุริยะเนี่ยบอกว่าเราทำทุกอย่างพัฒนาให้มีประสิทธิภาพและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปีนี้เราได้ หนึ่งร้อยสิบสาม สายการบิน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขยายให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปี โดยเราจะเร่งขยายเทอร์มินอลหนึ่งฝั่งตะวันออก เร่งก่อสร้างเทอร์มินอลสองทางทิศใต้ใกล้บางนาตราด และทางวิ่งเส้นที่สี่ และเราจะเอาเทคโนโลยีและระบบดิจิทัลเข้ามาบริหารจัดการแบบเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังติดอันดับ สามสิบเก้า ของสนามบินที่ดีที่สุดในโลกด้วย
But wow. So yeah, just a tip, guys, if you're coming to B K K, and at least if you're flying Cebu Pacific, no reason to get to the airport any earlier than three hours before your departure. This is insane. Yo, I, I've
เป็นยังไงล่ะครับทุกคนครับ นี่คือสนามบินของจริง นี่เขาถึงเรียกว่าสนามบินนะ อันดับหนึ่งด้วย เป็นยังไงล่ะ นี่คือสนามบินของจริง โอเคทุกคน หลังจากที่เรารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสนามบินของไทยแล้วใช่ไหมครับ นะ ว่าของเราเนี่ย มันแตกต่างจากของเขามากน้อยแค่ไหน เฮ้ย หัวจะปวดกับชาวกัมพูชาเนาะ อะไรจะเห่อขนาดนั้น เห่อสุดๆทุกคน เห่อมาก โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของกัมพูชานะครับ ว่าที่สนามบินของเขาเนี่ย เป็นยังไง ไปชมกันดีกว่านะครับ เรามาดูสนามบินของกัมพูชากันดีกว่านะครับ ไปโอ้โห ทุกคนเขามาทำอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นทุกคน โอ้โห รถติดยาวเลย แล้วดูประชาชนเขาที่ครับ เขาหลั่งไหลเข้ามาแบบนี้ แล้วดูพื้นที่รอบๆครับ เป็นน้ำเป็นอะไร โอ้โห เขาแห่มาอะไรกันน่ะ แต่ว่าดูโดยโดยแบบรอบๆนะ ถ้าทำดีๆนะครับ มันสวยนะครับทุกคน ถ้าทำดีๆมันสวยนะ เขาแห่มาทำอะไรกันน่ะ งงมาก เป็นพื้นที่ราบด้วย โอ้ ถ้าน้ำมาไม่ต้องห่วงเลย น้ำท่วมเลยแบบนั้นน่ะ หัวจะปวด บางคนนี่ถอดรองเท้าเลยครับทุกคน ถอดรองเท้าไหว้พงไหว้พระ โอ้โห สุดยอด นี่นะครับทุกคน <laughs> สนามบิน โอ้ อะไรกับพวกนี้ เฮ้ย หัวจะปวด ไม่มีผู้โดยสารเลย ไม่มีเครื่องบินลงเลย มีเครื่องบินถึงสองลำหรือเปล่านะทุกคน มีเครื่องบินถึงสองลำไหมไอ้ลงเนี่ย ตกลงมันสนามบินหรือเขามาทำบุญตักบาตรที่วัด เอาไปเอามาเนี่ยทุกคน ผมว่ามัน มันกลายเป็นที่ ที่พัก คนไร้บ้านทุกคนต่อไปเนี่ยจะเต็มไปด้วยขอทานอ่ะผมว่า แต่พื้นที่โดยรอบ ของสนามบินก่อนถึงตัวสนามบินนะครับ นะก็ถือว่ามันกว้างมากนะครับนะถ้าจะทำอะไรก็ทำได้ ได้เยอะเลยนะพื้นที่ตรงนั้นแต่ไม่รู้เขาจะทำอะไร นะ ดูจากสถานที่แล้ว มีน้ำด้วยทุกคนถ้าฝนตกหนักน้ำมานี่ทุกคนท่วมเลยนะทุกคน ดูสิ เฮ้ย คึกคัก คึกคักคึกคักอยู่นะแรกๆอ่ะคึกคักคึกคักไม่ได้คึกคักเลยนะไม่ได้คึกคักนักท่องเที่ยวไม่ได้คึกคักเครื่องบินไม่ได้คึกคักเกี่ยวกับอะไรนะคึกคักเพราะอะไรครับคนเขมรแห่ไปเที่ยวสนามบินกันเองนะครับ นี่สนามบินนานาชาติเตโชนะครับ ที่จังหวัด กันดาร จังหวัดกันดารว่าซั่นทุกคน โอ้โห คึกคักจริงๆนี่แหละเขาเรียกว่าฮือฮามากประเทศที่เขาเรียกว่าประเทศที่ไม่ค่อยมี สถานที่ท่องเที่ยว นะครับเป็นสนามบินเพิ่งเคยมีสนามบินเคยเจอสนามบินครั้งแรก นะก็ประชาชนก็พากันไปวงไหว้ผงไหว้พระนะครับ นะก็ ถอดรองเท้าบ้าง ไปนั่งตากแอร์บ้าง โอ้โหนั่งซะแบบ ดู อากาศนี่ เย็นสบาย ดีนะไม่เอาหมอนเอาผ้าห่มไปด้วย สุดยอด นะครับ เครื่องบิน ไม่รู้ว่ามีถึงสองลำสามลำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ ทุกคนได้ไปหรือยังถ้าทุกคนได้ไปแล้วทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าณตอนนี้ตั้งแต่เปิดมานะครับ มีเครื่องบินไปลงสักลำถึง สองสาม ลำหรือยัง นะ มีนักท่องเที่ยวหรือยัง นะครับ โอ้ยครับ นะแล้วเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวโซเชียลดูนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเมื่อเขาได้เห็นสนามบินแห่งนี้กลายเป็นที่พักพิง ชาวกัมพูชามานั่งตากแอร์มานั่งสักพักเดี๋ยวก็มีพระเดี๋ยวก็บิณฑบาต เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันนะครับทุกคน เรามาฟังคอมเมนต์คนแรกนะครับคนนี้เขาบอกว่า สนามบินแห่งนี้เนี่ย เห็นเครื่องบินยังนอ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเห็นเครื่องบินหรือยัง นะ คนนี้เขาบอกว่า อ่า ได้ยินว่าคนที่ใช้สนามบินจริงๆอ่ะตกเครื่องเฮ้ย จริงเหรอตกเครื่องจริงเหรอ เออ อะไรจะเร็วขนาดนั้น เออ คนนี้เขาบอกว่าตกลงมันสนามบิน หรือว่าวัดกันแน่งงจริงๆผมก็ยังงงอยู่ว่ามันสนามบินหรือว่าวัด นะ คนนี้เขาบอกว่ามาดูหนี้สินที่ต้องใช้หนี้ ให้กับประเทศจีนสิอีกหลายสิบปีเลยนะ ต้องมาดูต้องเอาให้คุ้ม รถติด ยาวเหยียดขนาดนี้ผมงงมาก เขาแห่มาทำไม ไม่เข้าใจ นะพาลูกพาหลาน แห่มาดู ผมยืนต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า ไม่เคยมีเนาะ อ่ะเนาะเข้าใจอยู่หรอกโอ้โห ถอดรองเท้าด้วยจะรั่ว อันนี้เขาบอกว่าแห่กันมาทำไมแห่กันมาทำไม ก็จริงเขาแห่กันมาทำไมเขามาดูนี่หรือเปล่าเขาไม่ได้มาดูไอ้ สนามบินนะเขามาดูพระพุทธรูปหรือเปล่า พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่นะ ทุกคนเนี่ยเขามาดูหรือเปล่า หรือว่ามาจองที่เพื่อที่จะ เอาถ้วยมาวางเรียงกันเวลาชาวต่างชาติมาเขาอาจจะแบบให้ทีละ นิดทีละหน่อยพอได้ค่าคงค่าข้าวค่าน้ำกิน จะได้ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นคือได้ที่ทำงานใหม่นะทุกคนว่างั้น <laughs> ถือกงถือแก้วคนละใบโอ้โห เฮ้ยงงเหมือนกัน คนไทยงงนะเข้าไปทำไม ประเด็นคือเข้าไปทำไม ฮะคนนี้บอกว่าคนที่จะบินจริงอ่ะตกเครื่องบินกันเป็นแถวเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถติด ไปขึ้นเครื่องไม่ทัน ถูกต้อง ถูกต้อง คนที่ไปเที่ยวจริงอ่ะ <coughs> เข้าไปขึ้นเครื่องไม่ทันเพราะว่าไอ้รถติดนี่แหละติดยาวเหยียดแล้วกว่าจะไปถึง แล้วถนนทุกคนมีเส้นเดียวด้วยถนนไปมีเส้นเดียวเลยไม่มีขาออกขาเข้าด้วยนะ ใช่ไหมทุกคนดูดีนะ มันไม่มีขาออกขาเข้านะ แล้วขาออกมันอยู่ตรงไหนทุกคน งงมากเลยหรือว่ามันมีอยู่หรือว่าเราไม่รู้ เราไม่เห็น ไม่ใช่ขับสวนกันไปสวนกันมาหรอครับ เออ มาดูครับคอมเมนต์นี้เขาว่าหนี้จีนทั้งนั้น ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหน ขำจริงๆมาดูมาดูหนี้ของจีน คนนี้เขาบอกว่าเหมือนเด็กเอ๋ออ่ะเหมือนเด็กเฮอ เหมือนเด็กเฮอหมวยหมวย มันเป็นคำไม่เพราะนะอ่ะทุกคนก็รู้หรอกมันไอ้พวกเฮอ เฮอ <laughs> ประมาณนั้นนะครับทุกคน คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากจะคิดเลยสภาพห้องน้ำถ้าเป็นแบบนี้ มันจะเป็นยังไงถูกต้อง ห้องน้ำมีกี่ห้องทุกคนอยากรู้ว่าสภาพห้องน้ำตอนที่เขาไปมันเป็นยังไง มันจะเละตุ้มเป๊ะหรือเปล่านะครับเห็นเขาบอกว่าพากันไปนั่งตากแอร์นี่จนไฟดวงไฟดับหมดแล้วนี่ ใช่ไหม คนนี้เขาบอกว่าเหมือนทางไปอ่างเก็บน้ำแถวบ้านเลยครับ ผมนึกภาพตอนผมไปเที่ยวสงกรานต์ พัทยาสองครับที่ขอนแก่น นะพัทยาสองที่ขอนแก่น ทรงเดียวกันเลยแบบนี้เลยทางเข้าไปรถติด เส้นทางเหมือนไปแบบ ไปเที่ยวอ่าที่พัทยาสองอ่ะทุกคนเหมือนกันเป๊ะเลย นะ แล้วที่เห็นประชาชนเข้าไปกันเยอะๆเนี่ย ไม่มีนักท่องเที่ยวสักคน นักท่องเที่ยวคงไม่กล้าไปเที่ยวแล้วล่ะครับกลัวตกเครื่องเพราะตกเครื่องเนี่ยครับไม่ได้เงินค่าเครื่องคืนนะครับ นะ เออคือ ไปเที่ยว ไม่ใช่ไปนั่งตากแอร์อันนี้ใช่อยู่ <laughs> คนนี้เขาบอกว่าไม่มีต่างชาติบินไปเที่ยวเลย เที่ยวกันเอง เที่ยวกันเองครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสนามบินหรือสถานที่ท่องเที่ยว หรือสำนักสงฆ์ <laughs> อันนี้ได้สำนักสงฆ์ได้อยู่สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์นะครับอันนี้อ่า รองรับผู้โดยสารกี่ล้านคนต่อปีและรองรับเที่ยวบินแหละ กี่เที่ยวบินครับตอนนี้อยากรู้อยากแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าที่ทิ้งขยะที่เยี่ยวแห่งใหม่จะเป็นยังไง <laughs> รอดูชาวกัมพูชาเข้ามาเขาถ่ายคลิปลง TikTok นะครับว่าสภาพหลังจากที่เขาไปห้องน้ำสภาพมันเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่าจะมีชาวกัมพูชาไปรีวิวกันแน่นอน ไม่ชาวกัมพูชาก็คนไทยแหละครับทุกคนไปรีวิว นะก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงคนนี้เขาบอกว่า ถ้า เขาไปกันแบบนี้เนี่ยคนขึ้นเครื่องอ่ะเขาจะไปทันไหมไม่ทันหรอกครับดูสภาพสิไม่ทันหรอก นะครับนี่เขาเรียกว่าหมาเห่าเครื่องบิน คนไทยบอกว่าหมาเห่าเครื่องมีขอทานไหมครับ น่าจะกำลังจองที่อยู่เลยครับเพราะว่าที่ก็น่าจะ เออจ่ายให้ส่วยแถวนั้นด้วยนะครับไม่ถ้าไม่จ่ายส่วยนี่ไม่ได้นะไม่ได้นั่งนะครับถ้าไม่จ่ายส่วยเนี่ยก็ นั่งด้านหน้านะครับไม่ได้ตากแอร์ถ้าจ่ายส่วยเนี่ยก็จะ อาจจะแพงหน่อยนะครับเพราะต้องนั่งตากแอร์ก็ประมาณนั้นนะครับนะส่วนที่ใครจะไปนั่งก็ต้อง อยากนั่งสบายหน่อยก็นั่งตากแอร์ก็จ่ายเยอะหน่อยแพงหน่อยนะครับส่วนใครที่จ่ายน้อย ก็แล้วแต่นะครับก็นั่งด้านหน้าข้างนอกนะครับนะ <laughs> ไม่มีแอร์นะครับคอมเมนต์ต่อมาคนนี้เขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเขมรที่จีนไปสร้างให้ถูกต้องนะครับ ที่จีนไปสร้างให้นะ แห่พากันไปจองที่นั่งแน่ๆเลยที่นั่งเครื่องบินไม่ใช่ครับที่นั่งขอทานอันนี้ใช่ครับ พวกไม่เคยมี ถึงไม่ถึงได้เห่อกันขนาดนี้เห่อกันนัก คนนี้เขาว่า รอดูขาดทุนย่อยยับไม่มีนักท่องเที่ยวไปสักรายออกแบบได้เหมือนวัดมากอืม นึกถึงวัดพระธรรมกายเลย นึกถึงวัดพระธรรมกายทุกคนอันนี้โคตรกันดารสมชื่อจริงจริงจังหวัดกับสนามบินสมชื่อมากๆอันนี้แหละ บ้านเพิ่งมีสนามบินเนาะเข้าใจอยู่นะ แห่กันไปยังกันไปเที่ยวงานวัด จีนนี่ฉลาดนะสร้างแขนขาไว้ที่เขมรทั้งสนามบินทั้งท่าเรือเกิดสงครามนี้ เปลี่ยนเป็นฐานทัพได้เลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆจะมีขอทานประจำสนามบินหรือเปล่ามีแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง ฟันธงนะครับคอมเมนต์ต่อมาคนนี้ว่าประเทศนี้นะไม่เคยมีสนามบินหรือไงไม่เคยมีห้างสรรพสินค้าที่มีบันไดเลื่อนหรือไงงงทำไมตื่นเต้นเหมือนสนามบินเป็นที่ท่องเที่ยวไงล่ะ ทุกคน ทุกคนก็ได้เห็นคลิปแล้วนี่ ขึ้นลิฟต์ยังไม่เคยขึ้นเลย เห็นไหมขึ้นไปกันเยอะแยะขึ้นลิฟต์ บันไดเลื่อน ก็ไม่เคยขึ้น นะสนามบินก็ไม่เคยเห็น บางคนก็ไม่เคยนั่งเครื่องบิน ลองนึกสภาพบางคนไม่เคยนั่งเครื่องบิน ฮะก็เราเห็นอยู่นี่ ถอดรองเท้าขนาดนั้นนะ ทุกคนว่า มันต้องมันต้องยังไงนะครับทุกคนถึงขั้นถอดรองเท้า <laughs> ไปนั่งถอดรองเท้าดูนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมานั่งเซลฟี่นั่งถ่ายรูปนั่งตากแอร์เย็นฉ่ำ ที่พักพิง สุดจัด เป็นยังไงบ้างครับทุกคน นะ ได้เห็นแล้วใช่ไหม ได้ฟังคอมเมนต์แล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับโอเคครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ยินดีด้วยกับสนามบิน กัมพูชาแห่งนี้ มีประชาชนเข้าไป นอนหลับ ไปตากแอร์กันเยอะมากๆเพราะว่านักท่องเที่ยวตกเครื่องกันหมดเพราะไปขึ้นเครื่องไม่ทัน จบเฮ หัวจะปวด